สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผม TANTHAM คนโก้ครับมื้อนี้เพิ่งเลิกงาน เดี๋ยวมื้อนี้สิไปซื้ออิฐบล็อกพี่น้องสิไปซื้ออิฐบล็อกนะครับ มาหาไว้ทา เฮ็ดแนวห้องกระถางนะครับ ห้องกระถางบัวนะครับสิเฮ็ดลักษณะนี้นะครับ ผมซึ่งจะ ไปซื้ออิฐบล็อกมาเตรียมไว้แล้วก็จะไปขุดดินนะครับ มาใส่ โอ่งสำหรับการปลูกบัวนะครับ ผมไปกันเลยครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาไปซื้อ อิฐบล็อกนะครับ มาไว้ห้อง หม้องสิปลูก กระถางบัว พอดีผ่านมาจากหม้องเฮ็ดงานอันหม้องร้านขายอ่างบัวเพิ่นปิดร้านมื้อนี้เฮาก็เลยสิไปซื้ออิฐบล็อกแล้วก็ไปขนดินมาไว้นะครับ ผม อยู่อีกไกลเติบนะครับพู้นไกลๆพู้นนะครับหม้องซื้อ ฮอดแล้วครับพี่น้องร้านโป่งแดงวัสดุ นะครับเฮาสิมาซื้ออิฐบล็อกนำเพิ่นนะเพิ่นกำลังสิปิดร้านแล้ว นะครับ สเวปแก๊บ เรียบร้อยครับพี่น้องเพิ่นว่าก้อนละเจ็ดบาทนะครับ เอาสามสิบก้อน เออเพิ่นว่าคนงานขึ้นเมื่อเบิดแล้วสิได้ขนเองพร้อมเด้พี่น้อง เอ้าคักเบิ่งคักๆนะครับสเวปแก๊บ เออเพิ่นกำลังลงปูน แวบแวบ เอาเอาคือไปตำรถเพิ่นบาด นี่ กำลังลงปูน ผู้ขามาเอา อิฐบล็อกนะครับผมเดี๋ยวผู้ขาขนจักก่อน
เรียบร้อยพี่น้องสามสิบก่อน อันนี้พี่ๆเพิ่นกำลัง เรียบ
เรียบร้อยครับผมพร้อมกับร้านครับ
บายทำบัตร เรียบร้อย ก็มาใส่พ่วงล้อครับพี่น้อง เดินทางแล้วจะน้อยพอกันอยู่เฮือนครับ
อ่าฮอดทางเข้าบ้านแล้วพี่น้อง เบิ่งทางเข้าบ้านแหน่ ว่าแม่นทางไปนา สิแม่นเพิ่นน่ะเฮ็ดทางคอนกรีตให้พี่น้องเอ้ยทางเรือนข้อย เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เสาะว่าซั่นเด้อในน้ำเสาะฝนตกเมื่อวานก่อนนี่ฝนตกน้ำเสาะมุ่นเอเล่พี่น้อง อ๋อ นี่คืออิฐบล็อกครับที่ไปซื้อมา เฮาจะเอามาห้องกระถางลักษณะแบบนี้นะครับ และนี่โอ่งอันนี้โอ่งได้มาจากเฮือนป้าเป็นโอ่งหัว เออเขาสิวางไว้หม้องนี้นะครับอีกหม้องหนึ่ง หม้องนี้อีกหม้องหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะไปซื้อกระถางแบบนี้มานะครับ ในเวลาใกล้นี้ละ นะครับผมเดี๋ยวผมสิได้ เฮียงอิฐบล็อกก่อนนะครับ
ก้อนละเจ็ดบาทนะครับ ก้อนละเจ็ดบาทอิฐบล็อกเฮือนนี่ล่ะพี่น้อง อ่าผมมักสไตล์นี้นะครับเฮาเตรียมประดับให้มันสวยงามนะเฮือนเฮาเนาะ
บัดนี้สิไปเอาดิน มาไว้สำหรับปลูกบัวนะครับ นี่ ใส่ล้ออยู่ไปนำ ฮ้อนหลายพี่น้องเปียกมันยอดแล้ว บูปลาบูดงมา เดี๋ยวเราสิได้มา ขุดดินนะครับพร้อมทั้งเอาดินไปเตรียมไว้ปลูกบัวพร้อมนะครับ โอ้เมื่อยขนาดพี่น้อง ดินเท่านี้ก็คงจะพอ สำหรับดินนะครับพี่น้องเฮาได้มาแล้ว ดินได้มาแล้วเดี๋ยวเสียมาลงโอ่งนี่นะครับเอามาลงโอ่งเพื่อ เตรียมไว้ถ้าปลูกบัวนะครับตอนนี้แต่ว่าตอนนี้พันธุ์บัวเฮาพันธุ์ได้มาอยู่ ดินนะครับ ซึ่ง เฮาเอาลงแล้วเฮาก็ต้องแช่ หาเบิ่งนะฮะ นี่นะครับ ทั้งเบิดแปดคู่ มันจะหัวอยู่ทั้งนี้นะพี่น้องมันจะหัว นี่ถ้าจะแก้ปัญหาโดยการใส่ปูนอัดแต่ว่าก็อาจจะบ่อยู่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวถามมาเบิ่ง บัตรที่ เขาจะปลูกนะครับถาเบิ่งตอนปลูกอีกเทื่อนึงนะครับผม วันนี้ก็จุดคำนะครับไปซื้ออิฐบล็อก ซื้อหนังอุปกรณ์ต่างๆมาเพื่อ อาจะมาเตรียมปลูกบัวนะครับผมอันนี้อ่างบัวอยู่บ้านนะครับเพิ่งปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับซื้อพันธุ์มา ออกกระสีม่วงออกแดงๆนะครับอ่างนี้ โอเคครับผมจังพอกันโอกาสต่อไปครับผม สำหรับวันนี้แท้ทำคนโกครับเหือแตกเหือแตนพอไปเพียงนี้ครับผมจะพอกันโอกาสต่อไปครับ